นี่ก็ลังไห้
สวัสดีครับอยู่กับช่องฟิวพงศกรคนเมืองศรีครับ นี่พามาเบิงนี่ครับทางที่ให้น้ำระบบน้ำหยดครับนี่ครับเนี่ยแบบนี้แหละครับใส่แบบนี้แหละครับ
แตงโม
ให้แตงโมนี่แหละครับ
ตัวนี้นะปลาปลาธรรมดา
อ๋อไหนครับ
ตัวนี้นี่น้ำเขายังเข่าอยู่
อ๋อปล่อยน้ำขึ้นนี่บ่ครับ
ปล่อยน้ำขึ้นนี่
ครับผม
ตัวนี้ออกมาตัวนี้
ครับ
ใส่นิ้วหนึ่ง
อ๋อตัวนี้ครับ
ใส่โฮโซ่นิ้วหนึ่งเจาะ
ครับผม
ใส่ยางรถนอกนอกในเกี้ยวนอกเกี้ยวในเนี่ยใส่เกี้ยวเกี้ยวนอกเกี้ยวในทอ
ครับผม ครับ ครับผม
เอาหมุนใส่กันแล้วก็ท่ากาเห่า
ครับผม
นี่ ใส่ท่อไอ้น้อยหกสิบ
ครับตั้งเป็นฐานเนาะครับเนาะ
ตั้งตั้งฐานขึ้นมา
สูงประมาณ เมตร
สามท่อ
เมตร
เม็ดเม็ดหนึ่ง
เมตรกว่าๆแหละครับ
เม็ดเม็ดกลัวเม็ดกลัว
ครับผม
นี่ท้ายขึ้นท้ายบางน้ำด้วยนะมันยังไหลกระไดอยู่
ครับผม นี่ครับนี่
ให้น้ำแบบง่ายใส่ปุ๋ยเลยเทลงนี่เลยใส่ปุ๋ย
แล้วแล้วก็แบบนี้แหละครับ อ๋อให้ให้ปุ๋ยนี่ก็เทลงนี่นี่ครับ
มา
นี่ครับนี่สายไปอย่างนี้ครับ
ตัวนี้บอกข้าว
นี่ครับ อืม
ตัวนี้ฟักทองกำลังปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อนี่ฟักทองครับนี่
เส้นเส้นฟักทองเก่า
อ๋อ
ปลูกฟักทองปีกายทั้งขายหยามันน้อยไงเกินหรือขายนะขายบ้านนอกเนาะ
ครับผม ครับผม
โลละสิบกิโลไปยาแข้งขายยา
ครับผม นี่แหละครับปล่อยน้ำจังซี่แหละครับ ลง นี่ครับ
ถังสองร้อยลิตรง่ายๆประหยัดน้ำ
ครับผม นี่ครับ
นี่เช้าขนมปัง
นี่ครับระบบน้ำก็สิไปทางซ้ายจังซี่แหละครับ
จอแยกออก
นี่ครับ นี่ครับนี่
เดี๋ยวจะดีใส่ไอ้ท่อสายคูออกไปเลย
อ๋อนี่ครับ
สายขวา
ใส่ขวาเลยครับนี่
เวลามันเป็นหน่วยมันต้องต้องให้น้ำเยอะสายน้ำยศมันจะหูตันต่อตันพอมันใส่สายมันใส่มาปีปีหนึ่งล่ะ
ครับ ครับผม
บางหูมันก็มันก็ตัน
ครับ
เราต้องใส่สองสายหูตันหนึ่งมันก็เอาอีกด้านหนึ่ง
ครับผม
มันจะไปดิซัวทั้งแปลง
ครับ นี่ แบบนี้แหละครับ
มันก็ไปทั้งสองสายมันไปทั้งโม่อยู่นั่น
ครับ
อย่าให้สายเดียวเรานับเขาใส่มาปีหนึ่งเลยได้สายน้ำหยด
ครับผม นี่ครับ
มีโอกาสตัน
นี่ครับ ก็สิออกทั้งสองข้างเลยครับ นี่คือระบบ น้ำที่สวนเจ้าพายุครับที่ใส่ครับ ก็ให้ไปสองสายอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยกับที่ใส่อยู่ในถังเลยครับปล่อยลงไปเลยครับนี่
สมใส่ถังหน่อย
ครับผมนี่ครับ
สวมใส่คู่เรา
ครับผม
แต่ยังมาสั่งยังมาแรงมากกับคนที่เราหัน
ครับผม นี่ครับ
เพียสนามมันน่ะหล่ะกากมันว่าเอา
<laughs>
กากมันเอาใส่เงาเปล่า
ครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นผักครับนี่
พักต้นขั้วผักกาด
ผักสวนครัวเอาไว้กินนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
แล้วนี่ก็พักหัวไชเท้าวังหัวไชเท้านี่
ครับผม นี่ครับ
หัวไชเท้าเรื่องกลัววังหัวจะเลย
โอ้นี่ครับนี่หัวไชเท้าคือกันนี่ครับนี่นี่
นี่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 
นี่ครับ
ไง
นี่ครับ นี่ครับนี่เดือนกว่าเดือนหัวไชเท้านี่นี่ครับ
ปลูกปองกันกับนั่นละ
ครับผม
ปลูกปองกันหมดเดี๋ยวหอมหอมนี่ปลูกไว้กินครอบครัว
ครับผม ครับผม นี่
บ่ต้องซื้อเขายาก
ครับ
ที่ที่ปลูกใช้เท้าก็ว่ายาก
ครับผม
จอหยอบเป็นเม็ดเป็นเม็ดน้ำหลุม
ครับผม
หยอดเม็ดลงเกิดล้าก็ดึงออก
ครับ ครับ
หยอดสามเม็ดจะเกิดดีเยอะ
ครับผม
เอาไปลุ้มละเม็ดสองเม็ด
ครับ
ที่
นี่ครับนี่ นี่คือระบบการให้น้ำครับ ง่ายๆเด้อครับ แบบง่ายๆเลยแบบแบบประหยัดซ้ำครับนี่
ประหยัดน้ำน้ำ
ครับผมประหยัดน้ำเลยครับนี่ นี่คือบ่ได้ให้สปริงเกอร์บ่ได้ให้หยังเลยเลยครับนี่ทั้ง
ไปที่เจองานมันเกิด
ครับผมทั้งสวนนี่ ประมาณไร่กว่าเนาะ
ไรกว่า
ไร่กว่านี่ให้แค่น้ำแค่ถังเดียวนี่ครับนี่
ปล่อยเป็นหลอก
ครับผม คือมันก็สิประหยัดคือระบบน้ำหยดนี่สิประหยัดเด้อครับนี่ นี่ครับข้าวโพดนี่ก็แม่นคือเดียวกันคือกันเด้อครับนี่
ปูน้ำร่องแตงโม
ครับ ครับผม นี่ครับ
พวกข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวครับ นี่ ในสวนนี่ให้แค่ถังเดียวนี่นะครับ คือคือระบบ น้ำที่ใส่นะครับ ในสวนนี่ครับ
น้ำประปาอีกต่างหาก
ครับผม
น้ำประปาหมู่บ้าน
ครับผม นี่ครับ นี่ นี่คือระบบน้ำที่ให้ในสวนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ